สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้ค่ะเกตแล้วก็เพื่อนเกตนะคะ มาอีกที่หนึ่งเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่อยู่ในเครือธุรกิจของดรวิโรจน์ของเรานั่นเองค่ะ ในเครือของบริษัทกุสมายแคทเทอริงจำกัดนะคะ ซึ่งตรงนี้เองจะรับในเรื่องของการจัดเลี้ยง รวมไปถึงร้านอาหารต่างๆ ที่เราเน้นในเรื่องของญี่ปุ่น เกาหลีและก็ไต้หวันนะคะ อย่างตรงจุดนี้เองค่ะที่อยู่ตรงข้างหน้าเกตนะคะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจแฟรนไชส์ที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะที่สนใจ อยากจะมาทานอาหารที่เรียกได้เลยว่าเป็นสไตล์เกาหลีแท้ๆ สังเกตดูได้ค่ะ เรามีจุดเด่นนะคะในเรื่องของเตาค่ะ เราใช้ในเรื่องของเตาถ่านแท้ๆเลยนะคะ จากประเทศเกาหลีเลย ซึ่งเคลือบด้วยเทฟลอนนะคะ เพราะฉะนั้นเลยค่ะ คุณจะได้ความหอมนุ่มนะคะ ของเจ้าตัวเนื้อที่คุณนำไปปิ้งย่างเนี่ยแบบสไตล์เกาหลีจริง ๆ เลย และอย่างที่เห็นตรงหน้าเกตนะคะ ต้องบอกว่าอาหารมีให้เลือกหลากหลายมาก ดูอย่างเจ้าเมนูค่ะ เกตนั่งเปิดดูเนี่ยก็ไม่จบเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีอาหารให้เลือกแบบเยอะมากๆจริงๆค่ะ นี่คืออีกหนึ่งนโยบายนะคะของดรวิโรจน์ที่ต้องการให้ร้านไม่เหมือนกับที่อื่น แล้วก็แตกต่างจากที่อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความหลากหลายของน้ำจิ้ม เรามีตั้งแต่น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วนะคะ รวมไปถึงน้ำจิ้มเอ่อเกาหลีนะคะ หรือจะเป็นน้ำจิ้มญี่ปุ่น เราให้คุณเลือกสีน้ำจิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของตัวอาหารทั้งหลายนะคะ เรามีเมนูให้คุณได้ดูอย่างคนที่ชอบทานบุฟเฟ่ต์เราแนะนำกันไปเลย เพราะว่าเรามี สาม เซตให้คุณได้เลือกไม่ว่าจะเป็นเซตเริ่มต้นของเราอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่มีเมนูให้เลือกเนี่ย ยี่สิบสาม เมนูนะคะ เปิดไปดูได้เลยค่ะว่าคุณอยากจะสั่งประเภทอะไรนะคะ ภายใน ยี่สิบสาม เมนู คุณเลือกได้เลยตามเมนู หรืออยากจะเป็นราคาเอ่อของบุฟเฟ่ต์ที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สามสิบแปด รายการ รวมไปถึงเซตใหญ่เลยค่ะ หกร้อยห้าสิบเก้า บาทเรามีให้เลือก หกสิบสอง รายการนะคะ เรียกได้เลยว่ากินกันเท่าไหร่ก็ไม่หมดค่ะ มีทั้งหน้าเลยให้คุณเลือกเลย คุณอยากจะสั่งเป็นเนื้อแองกัสเนี่ยเนื้อนกกระจอกเทศ หอยเชลล์นะคะหรือว่าจะเป็นข้าวคลุกไข่กุ้ง หรือจะเป็นข้าวปั้นต่างๆ มีทุกอย่างเลยนะคะปลาแซลมอนปลาทูน่าอะไรที่ขึ้นชื่อนะคะ ของเกาหลีตอนนี้เลย เราจัดมาอยู่ตรงนี้แล้วเรียกได้เลยว่าไม่ต้องบินไปที่เกาหลีแล้วล่ะเรามาที่นี่เราสามารถกินอาหารเกาหลีได้อย่างอร่อยแบบสไตล์เกาหลีแท้ๆเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทางบริษัทเอ่อ Kusmai Catering จำกัดของเราเนี่ยเปิดมาได้ สอง ปีเองและธุรกิจแฟรนไชส์นะคะดรยากิตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณเกือบปีค่ะยังไม่ถึงปีเลย ขึ้นชื่อในเรื่องของดรวิโรจน์ของเราแล้วแล้วก็อย่างที่เห็นได้เลยนะคะว่าท่านดำเนินธุรกิจมาหลายอย่างแล้วทุกธุรกิจนะคะที่ท่านจับก็เรียกได้เลยว่าเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็เรียกได้เลยว่าจับอะไรอ่านธุรกิจตัวนั้นออกอย่างตัวนี้ค่ะ ในอนาคตเรียกได้ว่าต้องมาแรงแน่นอน เพราะว่าสำหรับบุฟเฟ่เนี่ยคนไทยตอนนี้ค่ะชอบทานกันมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยไปทานในเรื่องของร้านอาหารต่างๆ แล้วยังรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง ไม่โดนใจบ้าง หรือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าน้ำจิ้มยังไม่โดน แต่ขอบอกค่ะ น้ำจิ้มแจ่วที่นี่ค่ะ เป็นสูตรเด็ด ขอบอกว่าต้องมาลองค่ะ เพราะเมื่อกี้เกดลองไปแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะลองต่อหน้ากล้องค่ะ อร่อยมากๆเลย น้ำจิ้มแจ่วถึงรสมากๆค่ะต้องบอกเลยว่า ที่นี่เขามีสูตรเฉพาะของเขา ใครอยากรู้ เราบอกเฉพาะคนที่ซื้อแฟรนไชส์ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ติดต่อมาเลย รับประกันความอร่อยจริงๆนะคะ ตรงนี้ อืม ต้องบอกค่ะ ไม่ใช่แค่น้ำจิ้มแจ่วที่อร่อย ตอนนี้ชิมในเรื่องของน้ำจิ้มจากเกาหลีนะคะ โดยตรงเลยต้องบอกว่าอร่อยมากๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำจิ้มญี่ปุ่น น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ คุณสามารถเลือกทานได้อย่างที่บอกเลยว่า จุดเด่นของเรา เราให้คุณเลือกสี่น้ำจิ้มด้วยกัน น้ำจิ้มในเรื่องของเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ แนะนำใส่ในเรื่องของพริก ต้นหอมนะคะ แล้วก็กระเทียมลงไป จะเพิ่มรสชาติความอร่อยนะคะ มากยิ่งขึ้น อืม คุณสามารถที่จะสั่ง ต้นหอมกระเทียมนะคะพริกมาเพิ่มได้เลยถ้าชอบรสจัดยังไงนะคะ ผสมผสมกันดูค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าที่นี่น้ำจิ้มเขาเด็ดจริงๆ เพราะว่าในเรื่องของอาหารนะคะต้องบอกว่าร้านอาหารต่างๆเนี่ย หลายหลายร้านค่ะ ที่ลูกค้าเนี่ยจะติดในเรื่องน้ำจิ้ม และอย่างที่เราค่ะรับรองอีกไม่นานแน่ เพราะตอนนี้ธุรกิจนี้นะคะเปิดมาเนี่ยไม่ถึงปีเลย แต่เกตเชื่อได้เลยค่ะ ว่าถ้าติดนะคะตลาดเมื่อไหร่ที่นี่ละค่ะดังแน่นอนเลยอยากชวนนะคะทุกท่านมาชิมกันได้เลยค่ะ หมดในเรื่องของในเรื่องของน้ำจิ้มนะคะต้องบอกว่าเรามีอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่เป็นในเรื่องของไฮไลท์ของเราเหมือนกันนั่นคือน้ำซุปค่ะ น้ำซุปของเรามีให้คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำซุปนะคะกิมจิจากเกาหลีนะคะคุณก็สามารถที่จะสั่งมาได้เลย อร่อยมากเลยค่ะปกติ บางคนที่ไม่กินกิมจินะคะเพราะว่าจะติดในเรื่องของกลิ่นมันรู้สึกว่า มัน เหม็นเกินไปนะคะแล้วก็รู้สึกแบบมันหืนๆเกินไปแต่เจ้าตัวนี้ค่ะซุป เอ่อกิมจิตัวนี้นะคะต้องบอกอย่างหนึ่งเลยว่ากลิ่นค่ะหอมมากๆแล้วก็ทานแล้วจะรู้สึกลื่นคอคือรู้สึกแบบไม่มีกลิ่นหืนอย่างที่เคยทานกิมจิแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบแต่คนที่ชอบทานกิมจิอยู่แล้วรับรองได้เลยคุณจะชอบซุปตัวนี้มากขึ้น แอบชิมอีกรอบนึง อร่อยจริงๆค่ะยังไม่พอนะคะ ยังจะมีซุปอีกตัวหนึ่งค่ะเพราะว่าซุปนี้เนี่ยเป็นซุปมิโซะตามร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปมีแน่นอนนะคะแต่ของเราอย่างที่บอกเลยเรามีให้คุณได้เลือกหลากหลาย อืม อร่อยค่ะซุปตัวนี้นะคะหวานหอมอร่อยจริงๆอย่างที่บอกเลยว่าซุปมิโซะของญี่ปุ่นนะคะปกติเป็นซุปเต้าเจี้ยวแต่ของเราอาจจะเป็นเต้าเจี้ยวอย่างดีแล้วก็ผสมกลมกลืนกันนะคะกับในเรื่องของเต้าหู้แล้วก็ใส่ส่วนผสมต้นหอมได้อย่างลงตัวเพราะฉะนั้นเลยวันนี้สองซุปนี้ค่ะครองใจเก็ตไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ไปเลยค่ะและสำหรับการซื้อแฟรนไชส์ตอนนี้เลยหลายคนนะคะคงอยากจะทราบแล้วล่ะว่าแฟรนไชส์ของเรานะคะแอบแอบขโมยของเพื่อน แฟรนไชส์ของเรานะคะเริ่มต้นที่เท่าไหร่ถูกมากค่ะอยู่ที่ห้าแสน ห้าแสนทำไมที่บอกว่าถูกเพราะว่าคุณเปิดร้านได้เลยคุณสามารถดูได้เลยนะคะอุปกรณ์ทุกอย่างเลย เราไปติดตั้งให้หมดเลยนะคะและอย่างร้านร้านนี้เลยค่ะนี่คือร้านที่เรียกได้เลยว่าเป็นตัวอย่างร้านนะคะในธุรกิจแฟรนไชส์ของดรยากิของเราที่จะให้คุณได้ดูได้เลยเพราะฉะนั้นใครที่ดูในทีวีตรงนี้แล้วนะคะหรือดูใน ดี วี ดี ตรงจุดนี้แล้วยังรู้สึกว่ายังมองภาพไม่เห็นชัดเราแนะนำให้คุณมาค่ะมาที่นี่เลยค่ะสำหรับร้านของเรานะคะตั้งอยู่ตรงท่าข้ามซอยเจ็ดเลยนะคะพระรามสองเรียกได้เลยว่าฝั่งธนมีที่นี่ที่เดียวค่ะไม่มีที่อื่นอีกแล้วนะคะดูในแผนที่หรือดูในเว็บไซต์ได้นะคะที่อยู่ด้านล่างเกตตรงนี้เลยอยากจะติดต่อสามารถเข้ามาเลยค่ะศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ ห้า สี่ หก หก เจ็ดนะคะศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ ห้า สี่ หก หก เจ็ดนะคะโทรมาจองโต๊ะได้หรือว่าโทรมาสอบถามทางผู้จัดการได้ถ้าสนใจในเรื่องธุรกิจแฟรนไชส์นะคะเพราะฉะนั้นค่ะใครอยากได้บรรยากาศเกาหลีเกาหลีนะคะโดยที่คุณไม่ต้องไปเกาหลีสามารถมาที่นี่อย่างที่บอกเลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท Kusmai นะคะ co th ตามตัวเลยนะคะ คุณสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย อย่างที่บอกเลยว่าธุรกิจแฟรนไชส์ดรยากิของเราตัวนี้เป็นหนึ่งนะคะในบริษัท Kusmai Catering จำกัดนั่นเองค่ะ